Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันเสาร์นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือรายการผู้ประกอบการวันหยุดนะ วันนี้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งต้องขออนุญาต ขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ก่อนเลยนะ ส่งมาให้นะครับหนังสือชื่อว่า เปลี่ยนความชอบให้เป็นเงิน คนเขียนคือ คุณไดโกะนะซึ่งเป็น mentalist ก็คือคนอ่านใจนะครับ คนแปลคือคุณกมลวรรณ เพนารามนะ ต้องบอกว่าอ่านแล้วนึกถึงรายการนี้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ของผู้ประกอบการวันหยุดเลยครับว่าเอ้ยเราต้องเลือกสิ่งที่เราชอบเรารัก แล้วก็แปลงมันกลายเป็นรายได้แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 นะครับ ผมเลยขออนุญาตเอามารีวิวให้ฟังนะอาจจะใช้เวลามากกว่า 1 ครั้งแน่ๆนะ คือ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้เป็นแบบนี้ครับเขามี วงจรเขาเรียกว่าการสร้างเงินจากวงจรมิรู้จบ คืองี้ฮะ เราจะมีงานงานหนึ่งที่ถ้าเรารู้ว่างานนี้มันคือสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มันสร้างเงินออกมา ยิ่งสร้างเงินออกมา เราก็เอาเงินนั้นไปลงทุนทำงานนั้นต่อ มันก็จะสร้างเงินที่ใหญ่ขึ้น แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบ มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ วนเวียนไปแบบนี้นึกออกไหมฮะ งานเงินสิ่งที่ชอบ งานเงินสิ่งที่ชอบไปเรื่อยๆ ต่างจากวงจรเดิมๆที่หลายคนเคยเจออยู่ก็คือ บางคนบอกมีเงินปุ๊บไปเที่ยวเสร็จ ก็บริโภคสิ้นเปลืองเงินก็หมดไปนะอันนี้ก็ไม่ work หรือบางคนก็ตรงข้ามเลยครับ มีเงินก็ออม แต่เขาเรียกว่าออมเงินแบบไร้จุดหมายนะแล้วเงินมันก็เป็นเศษกระดาษไม่รู้จะออมไปทำไมนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เขาก็เล่าเรื่องราวของคนที่ คนเขียนนะครับที่เขาบอกเป็น mentalist นะคือเป็นนักอ่านใจนะ ผมชอบคอนเซปต์ของเขานะเขาก็เล่าถึงชีวิตเขาเขาบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ ทำเงินได้เยอะแยะนะ คือไปเป็นนักอ่านใจไปออกรายการทีวีเต็มไปหมดเลย แต่พอไปออกเสร็จถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ใช่อ่ะเขาไม่ได้รักหรือชอบสิ่งเหล่านั้นนะเขาเลยตัดสินใจเลิกออกรายการ ทีวีพวกนั้นนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มากลับทำในสิ่งที่เขาชอบก็คือเขาชอบอ่านหนังสือ อันนี้เป็นอีกประการหนึ่งมั้งครับ ที่ทำให้ผมชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่าเผอิญคนเขียนก็ชอบในสิ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับคือการชอบอ่านหนังสือนั่นเองนะแล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้ความรู้การหนังสือเนี่ยเป็นการใช้เงินนะเป็นการเอาเงินไปลงทุนในความรู้แล้วเขาก็ไปเป็นที่ปรึกษา เขาก็ สามารถ balance ได้นะครับ สำหรับเงินที่เขาได้กับความสุขที่เขามีนะอันนี้คือ concept แบบเร็วๆคร่าวๆนะครับแต่ผมจะเจาะไปทีละเรื่องเพราะว่าผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่ฟังรายการ Weekend Entrepreneur อยู่นะ เริ่มจากบทนำเลยเขาบอกว่าต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ชีวิตคุณถึงจะมีความสุขได้นะครับ บทเรียนอันแรกคือเขาบอกว่าไม่มีความสุขหรอกถ้าเราจะหาเงินแต่อย่างเดียวอ่ะ เขามีข้อเปรียบเปรยอันนึงที่ผมว่าเป็นข้อเปรียบเปรยที่ดีนะเขาบอกลองนึกภาพครับถ้าตอนเช้าเนี่ยนะหรือตอนไหนก็ได้เนี่ยเราไปร้านกาแฟแล้วเราสั่งกาแฟมา1แก้ว เสร็จแล้วเนี่ยมีคนเอากาแฟเราแบบใส่แก้วเบียร์แก้วใหญ่มาเลยอ่ะแบบใหญ่ยักษ์เลยอ่ะเราจะรู้สึกยังไง เขาบอกคนส่วนใหญ่อ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะใส่กาแฟมาเยอะขนาดนั้นทำไมวะ เรากินไม่หมดหรอกแล้วเอาจริงๆนะเขาใส่มาจริงๆนะเราก็จะเสียดายไม่มีใครกินกาแฟแบบเป็นลิตรๆอ่ะนึกออกไหม เขาบอกว่าทีกาแฟเนี่ยทั้งๆที่เราจ่ายเงินเท่าเดิมนะแต่คนให้กาแฟเราเป็นลิตรเนี่ยเราก็กินไม่หมดเราก็กินเฉพาะสิ่งที่มันควรจะกินใช่ป่ะ แต่เราไม่ทำแบบนั้นกับเงิน เงินน่ะมันเหมือนได้เท่าไหร่ก็ไม่พอครับซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกาแฟที่เรากินเป็นลิตรๆนั่นแหละมาถึงจุดนึงเนี่ยเราควรจะเพียงพอกับเงินเหมือนกับเราเพียงพอกับกาแฟ ผมชอบคำเปรียบเปรยอันนี้เขาบอกว่าเราต้องหาความสมดุลของการเงินกับความสุข เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะต้องทำงานแลกเงินแลกเงินแลกเงินอย่างเดียวเนี่ยความสุขหลายๆอย่างมันอาจจะหายไปนะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักแน่นอนเพราะว่าต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ก็เงินก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะเราก็ ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายเราก็ไม่มีเวลา ในการทำในสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับ เขาพูดถึงคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะด้วยซ้ำว่าคนญี่ปุ่นก็ชอบแบบ ใช้เขาเรียกเอาแต่หาเงินน่ะแต่ไม่ยอมใช้เงินน่ะลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วมันกลายเป็น สิ่งแปลกก็คือยิ่งหาเงินได้เยอะนะ มันเหมือนกับเราเนื่องจากเราไม่มีความสุขในชีวิตเราก็เลยพยายามจะเอาเงินนั้นน่ะไปซื้อความสุขต่อก็คือเอาไปใช้สเปะสปะเลยเขาก็เล่าตัวเขาเองนะ ว่าตอนเขาหาเงินได้เยอะแยะเนี่ยเขาจ่ายเงินไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แบบ สุรุ่ยสุร่ายกลายเป็นว่ายิ่งมีรายได้เยอะกับยิ่งไม่พอจ่ายนะครับซึ่งมันมีทฤษฎีเลยนะครับเขาเรียกว่า Easterlin Paradox นะที่อาจารย์ที่ชื่อว่าริชาร์ด อิสเตอร์ลินเนี่ยบอกว่าตอนเราจนเนี่ย แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้นแต่เมื่อเรามีรายได้มากถึงจุดหนึ่งแล้วไม่ว่ารายได้เราจะเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยความสุขจะอยู่เท่าเดิม หรืออาจารย์แดเนียลคานามาเนี่ยเขาก็พูดเลยบอกว่าขีดความสุขของคนมีรายได้ต่อปี 2.4 ล้าน บาทนะถ้าถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ย ต่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ช่วยเราให้มีความสุขมากขึ้นละนะ ตรงนี้เป็นข้อเตือนใจนะ คือไม่จำเป็นต้อง 2.4 ล้านอย่างเดียวนะครับ คำถามคือเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอครับ อันนี้เป็นคำถามแรกนะครับที่เป็นบทนำที่กระตุ้นให้เราผมอ่านแล้วผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องมาเล่าให้ฟัง ซึ่งตัวเลขนี้อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคนก็ได้นะครับ คราวนี้มาถึงบทที่1นะบทที่ 1 ชื่อว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเงิน 3 ประการที่น่าอึดอัดใจ ซึ่งทำให้ความสุขบินหนีนะครับ อันแรกก็คือ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงิน อันแรกนะ การใช้จ่ายคือสิ่งที่ไม่ดี หลายคนบอกโอ้อาจารย์เราต้องประหยัดนะเราต้องไม่ใช้จ่ายเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ให้คิดคำถามแรกนะ ถ้าเรามีเงิน 1,000 บาทเนี่ย เราจะทำอะไร เชื่อไหมครับ ตอนที่ผมคิดนี่ไม่ได้แบบอ่านมาก่อนเลยนะ ผมคิดคำตอบเดียวกับคนเขียนเลย บางคนก็อาจจะบอกเอาไปเที่ยวเอาไปกินเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมตอบทันทีนั้นผมมี 1,000 บาทอ๋อเขาบอกงี้ ถ้ามี 1,000 บาทเนี่ยต้องใช้นะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันจะหายไปภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีเงินให้ 1,000 บาท ถ้าไม่ใช้ก็เงินนี้ก็จะหายไป ท่านจะไปใช้ทำอะไรนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่ผิดหรอกครับ ท่านอาจจะคิดว่าจะไปกินข้าว เอาไปซื้อของเอาอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมตอบทันทีผมไปซื้อหนังสือ ถ้าเป็น 1,000 บาทใน 1 ชั่วโมง ซึ่งตรงกับเขานะ คราวนี้เขาบอกงี้ที่เขากำลังจะพูดเขาบอกว่ามันมีการใช้เงิน 2 แบบครับ แบบแรกคือการใช้เงินเพื่อความสนุกสนานเพียงชั่วครู่นะไปซื้อของกินไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยมันเพียงชั่วครู่ กับแบบที่ 2 คือการใช้เงินเดียวแบบเดียวกันนี่แหละ แต่ไปลงทุนเพื่อเปิดโอกาสให้ได้ทุนคืนมาเป็นรายรับในอนาคต ซึ่งเขานับการอ่านหนังสือไปด้วยเขาบอกไปซื้อหนังสือที่มันจะเป็นประโยชน์เราไปทำธุรกิจ ไปทำ Weekend Entrepreneur ไปทำผู้ประกอบการวันหยุดหรือทำอย่างอื่นที่มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าแบบที่2เนี่ยคือการใช้เงินที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่บอกว่าการใช้จ่ายเป็นสิ่งที่ไม่ดี จึงไม่จริงเสมอไป ถ้าเราไปใช้จ่ายแบบเพื่อความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเงินอาจจะหมดไป แต่ถ้าเกิดเราใช้จ่ายในสิ่งที่มันสามารถทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราดีขึ้นทำให้เราสามารถ generate รายได้เรามากขึ้น หรือมีความสุขมากขึ้นเนี่ย อันนั้นแหละคือการใช้จ่ายที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เงินกับ แปลว่าไม่ดีเสมอหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เสมอไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับบทที่1นะฮะเขาก็มีข้อสรุปว่าเวลาจะใช้เงินนะ อย่างแรกเนี่ยให้ดูว่ามันคือการบริโภคอย่างสิ้นเปลืองหรือการลงทุนนะครับ แล้วเลิกคิดว่าใช้เงินแปลว่าไม่ดีนะครับนะ วิธีที่เขาคิดก็คือเราก็ต้องหาวิธีการเพิ่มเงินจะดีกว่านะ แล้วเวลาเราพิจารณาให้เราเลือกสิ่งที่เราชอบนะแล้วใช้เงินไปกับสิ่งนั้น เดี๋ยวเราจะเก่งเองกับสิ่งที่เราชอบนะพอเราเก่งกับสิ่งที่เราชอบนะเดี๋ยวเงินมันจะมาเองนะครับ ความเชื่อผิดๆอันที่2เขาบอกว่าการออมเงินเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ พูดแบบนี้หลายคนบอกแปลว่าอาจารย์นพดลไม่ให้ออมหรืออาจารย์คนนี้ที่เขาเขียนเนี่ยแปลว่าไม่ให้ออมหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับ การออมสำคัญแต่ว่าไม่ใช่อย่างเดียวนะ คือถ้าคุณออมอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่เอาไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วถ้าคุณไม่เพิ่มเติมความสามารถของตัวเองคือทุกอย่างเก็บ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 หมดเนี่ย คุณไม่ได้ใช้เงินพัฒนาตัวเองเนี่ยรายได้คุณก็จะไม่เข้ามานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอย่าออมแบบ ไม่มีจุดหมายอะ่ะคือแบบสุดท้ายฉันจะออมอย่างเดียวเนี่ยเขาบอกให้ถามว่าออมไปเพื่ออะไรเนี่ยนะ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรสะสมไม่ใช่เงินนะ แต่กลับเป็นความพยายามครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะเขาบอกว่า ใช่ครับ บางทีมันทำให้เราสบายใจ บางทีทำให้เราแบบรู้สึก safe คือผมไม่ได้ต่อต้านการออมเงิน แต่เราต้องมีจุดหมายนะเขาบอกว่า ระหว่างที่คุณเก็บเงินไปเรื่อยๆเนี่ย นะแล้วคิดว่ามันเป็นตัวช่วยสนับสนุนเนี่ยคือไม่ยอมใช้จ่ายอะไรเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้โอกาสดีๆของคุณหลุดหายไปนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มันมีคอร์สที่มันเราสนใจแล้วมันจะพัฒนาตัวเราเองได้แล้วอาจจะไปต่อยอดได้ แต่ไม่เอาอะเปลืองตังค์ฉันออมไว้ดีกว่า เราก็อาจจะสูญเสียโอกาสในส่วนนั้นไปด้วยนะครับนั้นออมได้แต่ว่าก็ต้องใช้ด้วยแล้วก็ใช้อย่างชาญฉลาดนะครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ เงินเก็บอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้แท้จริง ควรใช้เงินลงทุนกับตัวเองดีกว่า ถัดไปคือเขาบอกว่าถ้าถึงจังหวะช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้เงินควรใช้ไปเลยไม่ต้องลังเล และ 3 คือลงทุนกับการเรียนรู้และประสบการณ์ให้มากกว่าการเก็บเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุ 20-30 เน้นไม่ได้ต่อต้านการออม แต่ให้มันมีจุดหมายให้มันรู้จักใช้รู้จักออมนะ อันที่ 3 ที่ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเงินนะครับเขาบอกว่าถ้าใช้เงินแล้วเงินจะหมด อ้าว ผิดตรงไหนอะใช้เงินแล้วเงินจะหมดเขาบอกว่าไม่จริงครับ ถ้าเราไปใช้กับสิ่งที่เรารัก แล้วสร้างมันเป็นงาน แล้วงานตัวนั้นเนี่ยมันจะสร้างเงินขึ้นมาอีก ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไงครับ อันนี้คือธีมหลักของหนังสือเล่มนี้เลยครับว่าเราสร้างเงินจากวงจรไม่รู้จบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงทุนกับสิ่งที่เรารักเราชอบ เราจะเก่งขึ้น เราเก่งขึ้น คนก็จะมาให้โอกาสเราในการทำสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมีเงินมากขึ้นนะ อันนี้แหละครับที่เป็นธีมหลักของหนังสือเล่มนี้นะครับ หาเงินแล้วได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ใช่หามาเพื่อเก็บอย่างเดียว หามาเพื่อออมอย่างเดียวนะ คราวนี้ บอกบางคนไม่เชื่อ คือไม่เอาอะเราเป็นสิ่งที่ชอบแต่ฉันไม่ทำเขาบอกว่าถึงไม่ทำเนี่ยนะ เราก็อาจจะไม่ได้เก็บออมได้อย่างที่เราคิดเช่นเดียวกัน นะครับ ข้อสรุปคือเขาบอกว่าอย่าข่มใจไม่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเพียงเพราะต้องการประหยัดเงิน ท่านชอบถ่ายรูปแล้วมันมีคอร์สสอนถ่ายรูปมันมีหนังสือสอนถ่ายรูปซื้อเลยครับ ลงคอร์สเลยครับถ้ามันไม่ได้แบบแพงเวอร์วังอลังการเป็นล้านอะไรขนาดนั้นนะไม่ต้องกู้เงินมาซื้ออะไรขนาดนั้นเอาแบบว่าเอาทั่วๆไปเนี่ยคอร์สเรียนหรือว่าหนังสือเล่มนึงมันไม่กี่บาทแล้วครับซื้อเลยฮะ อย่าไปแบบฉันจะประหยัดจะประหยัดแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วเงินมันก็ไม่เข้ามานะครับ อีกอันนึงเขาบอกว่าอย่าเก็บเงินเพียงอย่างเดียวควรหาเงินและใช้เงินเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระด้วย คือพอเก็บเนี่ยมันก็มีแต่ความทุกข์แล้วไปเก็บจากการทำงานที่เราไม่มีความสุขอีกต่างหากชีวิตเราก็แบบเป๋เลยอะ8 ชั่วโมงก็ไม่มีความสุขแล้วก็เอาเงินมาเก็บแล้วเก็บแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอีกเขาบอกใช้ชีวิตครับเอาเงินนั้นน่ะมาทำในสิ่งที่เรารักแล้วคิดด้วยมันคือการลงทุนที่จะทำให้ต่อยอดได้เงินได้อีกนะ เขาบอกว่าให้สร้างวงจรไม่รู้จบด้วยเงินสิ่งที่ชอบและงานกันดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ น่าสนใจนะ แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเอ้ยพอลงคอร์สแล้วฉันจะรวยทันทีมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องสะสมนะครับบางทีเป็นปี 2 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือบทที่1นะสำหรับหนังสือเล่มนี้ซึ่งเขาก็ปูความคิดเกี่ยวกับเงินและผมคิดว่าคนฟังรายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยน่าจะสนใจนะครับมาถึงบทที่2ฮะ สิ่งสำคัญในการทำสิ่งที่ชอบให้ถึงที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะเขาเคยเป็นนักอ่านใจที่เรียกว่า mentalist เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ไหวละเขาก็เลยลาออกนะ พอลาออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเงินเขาหายไปหมดเลยนะ ซึ่งเขาก็ตกใจแต่ มันทำให้เขาเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตได้ใหม่ฮะ เขาวางแผนว่าต่อไปเนี้ยเขาอยากทำสิ่งที่เขารักซึ่งเขาก็คืออ่านหนังสือนะแล้วเขาก็พออ่านหนังสือเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็มีความรู้ พอมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาลงทุนกับหนังสือไปจำนวนมากเลยนะ เขาก็เริ่มที่จะมี opportunity มีโอกาสนะครับในการใช้ความรู้เหล่านั้นไปแชร์กับคนอื่นนะครับเขาเริ่มที่ เป็นได้รับเชิญจากนักธุรกิจในหลากหลายวงการนะให้ไปเป็นที่ปรึกษาซึ่งมันก็เป็นเงินให้เขาอีกซึ่งเขาก็สร้างความรู้ให้เขาอีกนะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับคือเขาบอกว่า ให้เราค้นหาสิ่งที่เราชอบจริงๆเขามี step เลยฮะ4ขั้นตอนที่ควรทำท่านลองฟังนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะรีวิวไปเรื่อยๆใน step พวกนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ step 0เลยนะ ท่านต้องค้นหาสิ่งที่ชอบจริงๆให้เจอ หนังสือเล่มนี้จะบอกด้วยว่าค้นหายังไง step ที่1พอค้นหาเจอแล้วทำสิ่งที่ชอบไปให้สุด step ที่2สร้างวิธีการทำให้สิ่งที่ชอบกลายเป็นตัวทำเงินให้กับเรานะ และ step ที่ 3นำเงินที่ ได้จากสิ่งที่เราชอบมาลงทุนกับมันอีกครั้ง คือมันจะวนกลับไปอีกลงทุนอีก คราวนี้มาถึง step แรกเลย step 0จะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไร เขามีบอกให้เลยเขามีคำถาม 9 ข้อเดี๋ยวผมจะถามท่านเลยนะ ให้ท่านตอบกันเลยนะ ค้นพบความชอบของคุณด้วยคำถาม 9 ข้อ มาดูคำถามครับ ข้อที่ 1 ท่านนึกถึง สิ่งที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ อย่างผมนึกถึงพอดแคสต์แล้วกัน เพราะพอดแคสต์คือสิ่งที่ผมชอบ ข้อที่ 1 นะ คุณสามารถบอกเป้าหมายของงานที่ทำ ตอนนี้ได้ทันทีหรือไม่ ถ้าตอบได้เริ่มชัดเจน ถ้าตอบไม่ได้ยังแปลว่าฉันทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะพอดแคสต์ผมอาจจะมีเป้าหมายผมอยากจะแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ แชร์หนังสืออย่างเงี้ยให้กับคนฟังอันนี้คืออย่างแรกนะ ข้อที่ 2 คุณสามารถจดจ่อกับ การทำงานได้หรือไม่ ผมตอบได้เลย ถ้าพอดแคสต์ได้แน่นอน เพราะตอนนี้จดจ่ออยู่อย่างมากเลย ทุกครั้งที่ทำพอดแคสต์นี่แบบเวลาผ่านไปไม่รู้ตัวเลยเป็นชั่วโมงเงี้ยนะครับ ทั้งอัดทั้งทำไฟล์ทำอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นจดจ่อได้เลยนะของงานท่านลองคิดดูนะ ท่านจดจ่อได้ไหม ข้อที่ 3 คุณเคยจดจ่ออยู่กับงานโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเกินกว่า 30 นาทีบ้างหรือไม่ ทุกวัน ทุกวันกับพอดแคสต์ผมเอายกตัวอย่างแค่พอดแคสต์อย่างเดียวแล้วกัน จริงๆมันมีงานเขียนมีอะไรวิจัยอีก แต่ว่าเอาแค่พอดแคสต์เนี่ยทุกวันแบบ ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลย จริงๆใส่หูฟังด้วย แล้วก็อยู่คนเดียวในห้องด้วยนะ ข้อที่ 4 คุณรู้สึกว่าแต่ละวันในที่ทำงานผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือไม่ ถ้าผม scope แค่พอดแคสต์อย่างเดียวนะ อย่างเร็วครับ คือเอางี้ผมไม่รู้เลยเวลามันผ่านไปขนาดไหนอะ มาอีกทีเฮ้ย 4 ทุ่มแล้วเหรอ อารมณ์แบบนั้นเลยนะ อารมณ์แบบเร็วขนาดนั้นนะ ข้อที่ 5 คุณบอกได้ทันทีไหมว่าผลสำเร็จที่ได้จากการทำงานนะในวันนี้คืออะไร ถ้า scope จากพอดแคสต์ผมบอกได้เลยครับ แค่มีคน inbox มาบอกว่าอาจารย์ครับพอดแคสต์วันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ผมมากเลยทำแล้วมันแบบผม work แค่นี้มันคือความสำเร็จผมละนะ scope สั้นๆเป็นพอดแคสต์นะครับ ข้อที่ 6 งานของคุณมีแต่ปัญหายากที่คุณก็ไม่รู้จะแก้ไขได้อย่างไรหรือไม่ ผมไม่ค่อยเจอ ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ค่อยเจอพอดแคสต์เคยเจออุปสรรค เคยเจอปัญหาไหม เจอแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดแก้ไม่ได้ มีนะครับ บางคนบางวันก็มีนะ ลงผิดตอนก็มีฮะ ลงรูปหน้าปกอันนึง เสียงอีกอันนึง ก็มีคนท้วงมา ก็มันก็เป็นปัญหาแต่เป็นปัญหาพวกนี้แก้ได้ ผมเคยแม้กระทั่ง อะไรนะไอ้ Apple Podcast ถอดออกเฉยอะเพราะว่าดันไปลิงก์มาจาก SoundCloud แล้ว SoundCloud มันบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษ เพราะมัน SoundCloud มันไม่มีภาษาไทยไง ผมแล้วเขาไป detect ว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษเขาถอดออกเฉยอะ ผมก็บอกว่าคุยกับ Apple เป็นเดือนเลยนะ คุยกับเขาเป็นเดือนบอกก็ SoundCloud มันไม่มีสุดท้ายต้องไปลิงก์มาจากบอท Podbean อะไรเงี้ย แต่มันก็แก้ได้นะ ข้อ 7 คุณรู้สึกว่าสามารถจัดการตารางงานและเนื้อหางานด้วยตัวเองได้หรือไม่ 100% ข้อนี้ 100% พอดแคสต์อยู่ในมือผม 100% เพราะว่าไม่ได้มีใครช่วยเลยครับ ตั้งแต่หาบทความอ่านหนังสือ เขียนสรุป มานั่งอัด ทำไฟล์ทำเสียงทำรูปภาพ ไปโหลดลง ตั้ง schedule โพสต์แชร์นพดลล้วนๆนะครับ แต่มันดีอย่างคือมัน control ด้วยตัวเองนี่แหละนะ ข้อที่ 8 นะครับ คุณคิดว่าที่ทำงานของคุณมีบรรยากาศที่แทบไม่มีใครรบกวนหรือไม่ ถ้าเป็นพอดแคสต์ไม่มีเลยครับ เพราะว่านั่งอยู่คนเดียว อาจจะมีบ้างเล็กๆ บางทีบางวัน เช่น โทรศัพท์เข้าตอนอัดพอดแคสต์ก็ต้องหยุดก็มีบ้าง แต่น้อยครั้งและส่วนใหญ่เวลาอัดพอดแคสต์ก็จะพยายามไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะ เพราะมันจะเสียงเข้านี่แหละนะ หรือบางวันเผอิญ มีคนมาหาอะไรเงี้ยจังหวะอัดพอดแคสต์ซึ่งผมก็พยายามจะหลบอัดแบบช่วงเย็นๆมืดๆหน่อยอ่ะคือไม่มีคนมาหาอยู่แล้วนะครับ หรือบางทีลูกอยากจะคุยอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะ และข้อที่ 9 ถ้าให้เลือกว่าจะทำงานทุกวันก็ได้ หรือไม่ต้องทำก็ได้ แต่ทั้งสองแบบจะได้รับเงินเดือนเท่ากันอยู่ดี คุณจะเลือกทำงานทุกวันแบบนี้ต่อไปหรือไม่ คือถ้าเป็นพอดแคสต์เนี่ยจะบอกว่าเลือกว่าได้เงินกับไม่ได้เงินเนี่ย ท่านจะทำไหม ผมทำไง เพราะปัจจุบันก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วไงนะครับ เพราะนั้น ผมค่อนข้างเคลียร์ในสิ่งที่ชอบในรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องไม่เอาเงินนะ มันเป็นข้อคำถามเท่านั้นเอง คราวนี้ เจอแล้วลาออกเลยดีไหม ถ้าท่านฟังรายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุด ผมบอกไม่รู้จักกี่ตอนต่อกี่ตอนเลยว่าอย่าพึ่ง ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่าห้ามลาออกงานแบบฟ้าผ่าเด็ดขาด คือเฮ้ยฉันเจอแล้วเว้ยอ่ะสมมติพอดแคสต์เลยอ่ะเมื่อกี้ตอบ 9 ข้อมันใช่แน่ๆเลยเว้ยตอบมาแบบนั้นมันตอบมันบอกชัดเจนว่าฉันชอบพอดแคสต์ลาออกจากการเป็นอาจารย์ลาออกมันทุกเรื่องเลย จะทำพอดแคสต์อย่างเดียว มันอาจจะไม่ work นะ เพราะรายได้ยังไม่ได้ทำซึ่งไอ้เรื่องรายได้เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าจะมาต่อให้ครับว่าจะสร้างรายได้ยังไงนะเพราะนั้นอย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปว่าพอดแคสต์มันจะสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ในหนังสือเล่มนี้อีกเรื่องนึงที่อยากจะนำมาแชร์นะครับ คืออ่ะผมสรุปใน part แรกก่อนแล้วกันนะฮะเขาบอกให้ตอบคำถาม 9 ข้อนะครับ เพื่อสำรวจดูว่างานที่ทำเนี่ย เรารู้สึกยังไงนะ แล้วใน 9 ข้อเนี่ยข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อ 9 นะ ผมอ่านให้ฟังอีกทีนะ ถ้าให้เลือกว่าจะทำงานทุกวันก็ได้ หรือไม่ต้องทำก็ได้ แต่ทั้งสองแบบได้เงินเดือนเท่ากันอยู่ดี จะเลือกทำงานทุกวันแบบนี้ต่อไปหรือไม่ นึกออกไหมฮะถ้า อย่างผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่ต้องทำก็ได้เงินเดือนเท่านี้ทำก็ได้เงินเดือนเท่านี้ผมยังทำงานเป็นอาจารย์มหาลัย หรือจะไม่ทำเลย คำตอบผมตอนนี้เลยนะทำ เอ้ยจะไปทำทำไมในเมื่ออยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงินเดือน ผมเบื่อไงว่าผมชอบที่จะทำวิจัย ผมชอบที่จะสอนนักศึกษา ผมชอบที่จะแชร์เรื่องราว ผมทำเหมือนที่ ตอนนี้ผมทำพอดแคสต์อยู่อะ คือได้เงินกับไม่ได้เงินเนี่ย จะทำไหม หรือได้เงินเท่ากันจะทำไม่ทำ ถ้าได้เงินเท่ากันนั่งเฉยๆก็ได้เงินจากการทำพอดแคสต์สมมุตินะ แต่ต้องทำพอดแคสต์ถึงจะได้เงินเท่ากันแบบนั้น ผมก็ยังทำอยู่ดีนะ เพราะว่าการทำพอดแคสต์ของผมมันคือความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 9 เนี่ยตอบให้ดีนะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะมันข้อที่สำคัญที่สุดนะ แล้วข้อสรุปเมื่อกี้คือแม้มีงานอดิเรกที่เป็นสิ่งที่ชอบจริง ๆ อยู่แล้ว ก็อย่าเพิ่งลาออกทันทีนะครับ คราวนี้ในอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นตัวระบุว่าเราเจอสิ่งที่ชอบแล้วหรือยังก็คือ หาสิ่งที่เรียกว่าสภาวะลื่นไหล หลายคนคงรู้จักคำว่า flow นะ สภาวะลื่นไหลเนี่ยมันมีปัจจัยสำคัญ 8 อย่าง flow คืออะไรก่อน เมื่อกี้ที่ผมเล่านะพอดแคสต์ผมจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันเวลาผ่านไปเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่ามันผ่านไปรวดเร็วมาก ท่านเคยไหมครับที่ท่านอยู่แบบเอ้ยแป๊บแป๊บเดียวเที่ยงแล้วแป๊บเดียวเย็นแล้วอะไรเงี้ย ทำไปแบบอินมากๆอ่ะนั่นคือ flow นะ อย่างแรกคือเราต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเราทำเรื่องนี้ ทำไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าไม่มีจุดมุ่งหมายทำไปเรื่อยเปื่อยมันจะไม่เข้า flow นะอย่างเขียนหนังสือเนี่ยผมจะเข้า flow บ่อยเพราะว่าผมจะอยากให้หนังสือมันเสร็จ หรือทำพอดแคสต์เนี่ยอย่างตอนนี้ก็เข้า flow อยู่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ดูเวลาเลยด้วยซ้ำนะครับกำลังพูดกำลังอินอยู่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือ flow นะมีเป้าหมายชัดเจนว่าพอดแคสต์วันนี้ทำให้เสร็จ อันที่ 2 คือสมาธิ ชัดเจนนะครับ ถ้าไม่มีสมาธินะบอกเดี๋ยวดูทีวีไม่อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ ถ้าจะ flow ต้องมีสมาธิ อันที่ 3 คือหลงลืมความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง จริงครับ ผมจะไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่นะ ไม่มีครับ ถ้าจะเป็นอัดพอดแคสต์จะลุยอยู่ตรงนั้นเลย อันที่ 4เขาเรียกการบิดเบือนของเวลา ถ้าเข้า flow จะรู้สึกว่าเวลาเร็วมาก จริง ๆ ครับ ปัจจุบันก็เป็น ตอนนี้อัดอยู่ก็ไม่ได้ดูนาฬิกานะครับ แต่เชื่อว่าลงไปเนี่ยมันโอ้โหเวลาผ่านไปนานแหละ อันที่ 5เขาเรียกว่า ความเร็วของปฏิกิริยาตอบสนอง คือถ้าเราทำอะไรสำเร็จจะรับรู้ถึงผลลัพธ์มันทันที เช่นทำ paper จบ เอ้ย มันเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เห็นผลลัพธ์ เห็น performance ทันที เหมือนอัด episode เนี้ยตอนนี้ขออนุญาตแอบไปดูนะ 23 นาทีแล้วเนี่ย รู้สึกเพิ่งพูดเมื่อกี้เอง แต่มันเห็นผลลัพธ์แล้วว่าจะเสร็จ อันที่ 6 คือระดับความยากที่เหมาะสม ระดับความยากที่เหมาะสมคืองานต้องไม่ยากเกินไป ไม่ง่ายเกินไป ถ้ามันง่ายมากแบบนอนหลับก็พูดได้อย่างเงี้ย ผมจะไม่เข้า flow การทำพอดแคสต์แต่ถ้ามันยากขนาดที่แบบผมต้องพูดภาษาโปรตุเกส ซึ่งพูดไม่เป็นนะไอ้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ flow แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในเลเวลที่เหมาะสมนะ ข้อที่ 7 นะครับ เขาบอกว่าต้องรู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ง่าย แปลว่าจะอยู่ flow มันต้องอยู่ในมือเราอะไม่ใช่ว่าต้องไปรอให้คนอื่นทำอันนู้นอันนี้ เหมือนพอดแคสต์ที่ผมทำเหมือนการเขียนที่ผมเขียนนะครับ ผมอยู่ในมือผม 100%เลย นะ อันที่ 8 เราต้องมองเห็นคุณค่าของการกระทำ คือจริงๆเข้า flow เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องคาดหวังรางวัลนะ เราชอบที่จะได้รับ ประสบการณ์หรือสัมผัสนี้มากกว่า ข้อนี้ใช่มากเลยฮะ คือถ้าเกิดผมทำพอดแคสต์แล้วผมคาดหวังว่าจะต้องมีคนมาไลค์มาแชร์กี่ไลค์กี่แชร์ถึงจะมีความสุขนะ ผมคงไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้ แล้วอาจารย์เอาพลังมาจากไหนมาทำอยู่ทุกวัน เพราะว่าประสบการณ์ที่ผมกำลังพูดณเวลานี้เลยฮะ มันคือความสุขที่ผมทำนะครับ อันนี้คือลักษณะของ การเห็นคุณค่าของการกระทำนะครับ แต่ในแบบ8ข้อนี้มาจากทฤษฎีต่างๆเนี่ยนะครับ คนเขียนเขาแถมข้อ 9 ให้ เขาบอกว่าต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครรบกวน คืออัดพอดแคสต์แป๊บเดียวโทรศัพท์ดัง อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคนมาเคาะประตู อย่างเงี้ยไม่ work แน่นอนนะครับ อันนี้คือ 9 ข้อนะครับที่ ในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำให้เรารู้จัก แล้วให้เราจำไว้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้า flow เนี่ยมันกำลังจะแสดงว่าเราเจองานแล้วนะ ใครอยากอ่านแบบงานแบบเรื่อง flow แบบลึกๆ ภาษาอังกฤษนะ ชิกเซนมิไฮยี่นะครับ ก็เป็นคนที่เขาเขียนเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลึกนะครับ หนังสือชื่อว่า flow เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทสรุปนะครับ ที่เขาอยากให้เราเนี่ยให้ความสำคัญ ถามว่า flow มันมีเรื่องเวลาไหมคำตอบในหนังสือนี้เขาบอกว่ามี แต่ว่าอาจจะไม่ได้กับทุกคนนะ แต่เขาบอกว่าเวลาส่วนใหญ่ตอนเช้าอะ่ะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยมีใครมารบกวนและเราไม่เหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าสิ่งที่เรียกว่า flow เนี่ย จะมากขึ้น สิ่งสำคัญที่เป็นข้อแนะนำอีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าลองทำในสิ่งที่เรารู้สึกเฉยๆในตอนแรกนะ แต่เข้า flow บ่อยๆเดี๋ยวเราจะชอบมันเอง เวลาเราเข้า flow เนี่ยทั้ง 9 ข้อเนี่ยคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกันแบบนั้นนะ เดี๋ยวความสุขมันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า งานเนี้ย มันคือสิ่งที่ เราอยากทำนะ ทุกวันมันเหมือนอันนี้ประสบการณ์ตรงครับ เหมือนผมทำพอดแคสต์ใหม่ๆเนี่ยผมยังไม่ได้เข้า flow อะไรมากมายนะตอนทำแรกๆก็เขินๆด้วยซ้ำหรือว่าเอ๊ะจะพูดอะไรยังไงดีวะอะไรเงี้ยก็พูดไปเพราะว่ามันยัง ไม่ผมไม่ได้เกิดมาแบบโอ้การทำพอดแคสต์นี่คือแบบ ความฝันในชีวิตผมตั้งแต่ตอนป.6 อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมเพิ่งมารู้จักเมื่อ 3 ปีที่แล้วเองนะครับเพราะนั้นตอนแรกๆมันก็เป็นงานเฉยๆอะนะแต่พอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้า flow เข้าไปบ่อยๆ กลายเป็นงานที่รักเฉย ตอนนี้กลายเป็นแบบนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักแล้วให้นำมาเป็นเครื่องมือในการทำชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น นั้นบทสรุปนะ คือหาสิ่งที่เราชอบจริงๆให้เจอนะครับ ถ้าทำสิ่งใดแล้วเกิดความสนใจแม้สักนิดลองทำสิ่งนั้นเรื่อยๆไปดูเหมือนที่ผมทำพอดแคสต์อยู่ทุกวัน ถ้าค้นพบสิ่งที่ชอบแล้วให้หาวิธีการสนุกกับสิ่งที่ชอบได้มากขึ้นนะ คราวนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเอามาละเจอสิ่งที่ชอบแล้วนะครับ ค้นหาสิ่งที่เราชอบปุ๊บทำในสิ่งที่เราชอบไปให้สุดละเดี๋ยวจะเอามาเรื่องว่าแล้วจะสร้างเงินมันยังไง ส่วนตัวก็ชอบอ่านนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ด้วยว่าเฮ้ยมันสร้างเงินได้นะมันทำอันนู้นอันนี้ได้อีกเยอะนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับอ๋อพูดชื่อหนังสืออีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจรอ1สัปดาห์เปลี่ยนความชอบให้เป็นเงินนะครับนะสำนักพิมพ์อมรินทร์นะครับก็ หนังสือเล่มส้มๆครับสวยครับของคุณไดโกะนะโอเคครับ แล้วเราพบกัน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.